สวัสดีครับมื้อนี้ พ้อกับช่องบ่าวยงครับ มื้อนี้ พามาชมบรรยากาศนะครับ การส่งมอบนะครับ รถแทรกเตอร์นะครับ L ห้าสิบ นะครับ บรรยากาศนะครับ การเจิมรถนะครับ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับรดน้ำนะครับ ตามประเพณีบ้านเราเนาะ ตัวนี้ก็อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ตัวนี้โรตารี่ใบมีดนะครับ ส่วนผานนะครับ ตัวนี้เพิ่นเลือกเป็นนะครับ ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับ ตัวนี้เป็นบาน ใบยี่สิบสองนะครับ ตัวนี้ลูกค้าว่า มันเบานะครับ ตัวนี้จะประหยัดต้นทุนนะครับ ก็ มันก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ แล้วแต่โซนนะครับ ว่าเราสิเลือกใช้ผานรุ่นใดนะครับก็เลือกได้นะครับ มื้อนี้มาโซนอำเภอม่วงนะครับ บรรยากาศนะครับผม ตัวนี้ก็ เพิ่นจัดเป็นเงินสดเลยนะครับ
เพราะว่าไปหนาวเนี่ยเลี้ยวขวาไปหันแม่นรถ
ตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่นะครับเด้อ
ประตูเนี่ยก็เลี้ยวขวาไปรถเกษตร
เพื่อเป็นกำลังใจคลิปเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับก็ รอชมอีกนะครับ เพื่อ ลูกค้าท่านใดนะครับ อาจจะเป็นลูกค้าที่รับชมอยู่ก็ได้นะครับ ที่ผมจะไปส่งให้นะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ว่าอยู่หันมัน